แม่กำปอง
ใช่ที่เขาฮิตๆกันอ่ะเขาก็ชอบมา
อ๋อที่ชอบมาเดินกัน
อืม
ร้านค้าชุมชน พิเศษยังไงผนังนี้
เออไปดูเดี๋ยว
นะไปดูกันดิว่าพิเศษยังไง
ไม่เชื่อมึงลอง search เข้าไปในเนี่ย
เออจะต้องมีรูปคนตรงนี้นะ
Facebook หรือไอจีว่า มันก็จะมีรูปอย่างเนี้ย
อืม
มัน search ว่าแม่กำปองเป็น Google ก็ได้มันก็จะมีรูปเนี้ยขึ้นเลย search ที่เป็น image อ่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายสามร้อยหกสิบองศา ลุงปูด ป้า เบก เฮือนดอกแก้ว เนี่ยเหรอ บ้านอิมห้วยลุงปูด เส้นทางบ้านแม่กำปองบ้านป่าเมี่ยง สิบเจ็ดกิโล โอ้เป็นทางอย่างนี้สิบเจ็ดกิโล เอาคอฟฟี่ อย่างสูง
ที่เดิมอ่ะมันจะเป็นร้านไม้เล็กๆเองเว้ย
เออ
แล้วก็มีแค่เนี้ย
อันนี้เห็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านเลย เออเห็นจริง ฮ่า